เรื่อง พูดไม่เข้าหูคน พูดไม่เข้าหูคน เพราะอารมณ์เสีย พูดไม่เข้าหูคน เพราะโมโหหิว พูดไม่เข้าหูคน เพราะสันดาน พูดไม่เข้าหูคน เพราะหมั่นไส้ พูดไม่เข้าหูคน เพราะไม่ถูกชะตากัน พูดไม่เข้าหูคน เพราะกำลังหงุดหงิด พูดไม่เข้าหูคน เพราะทำจนชินแล้ว พูดไม่เข้าหูคน เพราะขาดสติ พูดไม่เข้าหูคน เพราะไม่รู้กาลเทศะ พูดไม่เข้าหูคน เพราะไม่นึกถึงใจเขาใจเรา การพูดย่อมบอกถึงตัวตนของผู้พูด ว่าเป็นคนเช่นไร ใจเย็นหรือใจร้อน จริงใจหรือกะล่อน หยาบคายหรือสุภาพ ขวานผ่าซาก หรือประนีประนอม พูดไพเราะ หรือพูดไม่เข้าหูคน สันดานใครสันดานมัน จะเปลี่ยนกันไม่ได้สรรพสิ่งทั้งหลาย ย่อมมีความแตกต่างกันเป็นธรรมดา ในความแตกต่างกัน ก็สามารถอยู่ร่วมกันได้ เพราะสรรพสิ่งทั้งหลายต้องพึ่งพาอาศัยกัน และเป็นส่วนหนึ่งของกันและกัน ในความเป็นหนึ่งเดียวกัน การพูดไม่เข้าหูคน เป็นสภาพธรรมะ ไม่เที่ยง เป็นทุกข์ ไม่ใช่สัตว์ ไม่ใช่บุคคล ไม่ใช่ตัวตน ไม่อยู่ในบังคับบัญชาใคร เมื่อพิจารณาเห็นธรรมะ โดยความเป็นธรรมะ ตามความเป็นจริงเช่นนี้แล้ว จิตย่อมหลุดพ้นไปจากความยึดมั่นถือมั่น